ในบทนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงกรณีศึกษาและการให้ความช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนวัดนางสาวนะครับ โดยท่านผอ.พันนีใจเพิ่มนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนางสาว ได้เล่าถึงกรณีศึกษานะครับ ในการดูแลให้ความช่วยเหลือนักเรียนแต่ละด้านไว้ดังนี้ครับ หนึ่งครับ ด้านอุบัติเหตุ เบื้องต้นนะครับ ทางโรงเรียนได้ทำประกันให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ หากเกิดอุบัติเหตุใดๆก็ตาม ครูที่ปรึกษานะครับ มีหน้าที่ติดต่อกับบริษัทประกัน ผู้ปกครอง และโรงพยาบาลครับ เพื่อดำเนินการนะครับ เรื่องดูแลค่ารักษาพยาบาล และค่าใช้จ่ายของครอบครัวเด็กนักเรียนต่อไปครับ สองครับ ด้านการศึกษาครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับ ประสบอุบัติเหตุนะครับ ต้องหยุดพักรักษาตัวเป็นเวลานานๆนะครับ ครูที่ปรึกษาและหัวหน้าสายชั้น จะเป็นผู้ดูแลนะครับในเรื่องของการติดต่อประสานงานนะครับ ระหว่างนักเรียนกับครูผู้สอน ช่วยเหลือในเรื่องของใบงานนะครับ การสอนเสริมในวันเสาร์อาทิตย์ทำให้นักเรียนนะครับได้รับโอกาสในการเรียนต่อไปได้ครับ สามครับ ด้านสุขภาพ ในกรณีที่เด็กพิเศษนะครับ เรียนร่วมด้วยครูที่ปรึกษานะครับ และหมอนะครับ ผู้ดูแลการรักษาจะมีการสนทนาโต้ตอบนะครับทำแบบสอบถาม และเก็บข้อมูลร่วมกัน แล้วทุกๆสัปดาห์นะครับ จะมีการติดต่อผู้ปกครองนะครับ เพื่อเช็คสุขภาพเด็ก และดูแลให้ความช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่องครับ สี่ครับ ด้านความต้องการพิเศษนะครับ ในกรณีที่ผู้ปกครองไม่ยอมรับนะครับ ในเรื่องของเด็กที่มีความต้องการพิเศษนะครับ ครูที่ปรึกษาและฝ่ายบริหารนะครับ จะมีการนัดคุยกับผู้ปกครองนะครับ พร้อมแจ้งเหตุผลในเรื่องของความต้องการของเด็กนักเรียนนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนนะครับ ได้หาลู่ทางนะครับ ให้เลือกเรียนแบบตรงสายนะครับ และก็ตรงกับความสามารถของนักเรียนนะครับ เพื่อให้ผู้ปกครองนะครับ คลายความกังวลได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากได้รับฟังกรณีศึกษานะครับ และการดูแลให้ความช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนวัดนางสาวกันไปแล้วนะครับ คงจะเป็นแนวทางและเป็นประโยชน์ในการจัดระบบเพื่อช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนของท่านได้เป็นอย่างดีครับ และหวังว่านะครับ ถ้าท่านที่สนใจสามารถดูคอร์สเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีศึกษา หรือคอร์สที่เกี่ยวข้องกับการดูแลให้ความช่วยเหลือเด็กในกรณีพิเศษได้ใน Starfish Lab ได้เลยครับ